สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง อันนี้เตยอยู่หลังร้าน <laughs> หลังร้านกาแฟเจ้าของเด้อพี่น้องจ้า นะคะ อยู่ด้านหลังร้านจ้า มาย่างเลาะเบิ่งว่าสิเฮ็ดอันใดเนาะพี่น้อง ก็เลยย่างเลาะเบิ่งไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ เบิ่งก่อนว่า เราจะทำอะไรยังไงเอ่ย ป้ายตรงนี้ ป้ายที่เตยเคยถามพี่น้องว่าเฮาติดหม่องใด เตยได้หม่องติดแล้วเด้อพี่น้อง ติดไว้ข้างร้านนี่ล่ะ แต่กะบ่ทันได้ลงโตดอกจ้ะ อาจจะได้ย้ายเนาะพี่น้อง อาจจะได้ย้าย อันนี้คือเก้าอี้ คือโต๊ะ พี่น้องสังเกตเห็นบ่จ้า ป้ายตรงนี้เตยยกออกเด้อพี่น้อง เตยหาหม่องไว้ก่อนจ้ะ หาหม่อง ยกออกมาก่อน ยกออกมาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะหาหม่องติดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลูกค้าหลายๆ ท่านที่เพิ่นเข้ามา เพิ่นแนะนำว่าป้ายติดไว้ แล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกค้ามาถ่ายรูปแหน่พะนะ เพิ่นว่า จัดหม่องให้ถ่ายรูปแหน่เด้อจ้า เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋า คือคุณครูที่เพิ่นสอนเด็กพิเศษในหมู่บ้านเนี่ยจ้ะ เพิ่นแวะมากินกาแฟ แล้วก็น้องๆ ที่เขาแวะมากินกาแฟนำเนาะพี่น้อง เขาเลยบอกว่าพี่เตยจัดสถานที่ไว้ให้ถ่ายรูปสวยๆ แหน่เด้อจ้าพะนะ บัดนี้เนี่ยตั้งโจทย์ให้เตย <laughs> พี่น้องจ๋า เตยก็เลยย้ายอันป้ายวิ่งว่าวไว้หม่องนั้นก่อนพี่น้อง ก็เลยย่างเลาะหาว่าสิจัดมุมใดจั่งใด พื้นที่มันกว้างจริงอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสถานที่ที่เฮาสิจัดหม่องเฮ็ดหม่องถ่ายรูปอีหยังให้ลูกค้าที่เข้ามาจั่งซี้ เตยยังบ่ทันตัดสินใจเนาะพี่น้อง กะเบิ่งหลายๆ หม่องอยู่ล่ะ กะสิเฮ็ดใกล้ๆ ร้านนี่ล่ะจ้า ก็เลยย่างเลาะเบิ่งจ้าพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งว่าสิเอาไว้มุมใดซั่นเด้ นี่ หลายๆ ท่านบอกว่าที่ลูกค้าที่เขามากินเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเอาป้ายไว้ทางหน้านี่ก็ได้พี่เตยพะนะ เพิ่นว่าพี่น้อง นี่ค่ะ ติดป้ายไว้ทางหน้าก็ได้พะนะ สิไว้มุมใดล่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันมองเข้ามามันสิเห็นป้ายเลยเด้ เพราะว่าตอนนั้นมันอยู่ต้นไม้ตรงนั้นเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นมองมาบ่เห็นป้าย เพิ่นก็เห็นตั้งแต่ป้ายน้อยๆ ที่เตยไปติดไว้พู้น เพิ่นก็เลยว่า แม่นบ่น้อ ชัวร์บ่น้อ เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาป้ายมาติดไว้ข้างหน้าตรงทางเข้าน่ะ มันจะได้มองเห็นจ้า พะนะ เพิ่นว่าพี่น้อง ก็เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิไว้มุมใดซะเนี่ย นี่ อันนี้คือทางเข้าเนาะจ้ะ หม่องต้นกล้วยนี่ติหื้อพี่น้อง เดี๋ยวตัดแต่งต้นกล้วยใหม่ กาบต้นกล้วยอันใดแห้งเฮาก็ตัดออกติหื้อพี่น้อง จัดเป็นพร็อพให้เขา ให้ลูกค้าได้ เขาบอกว่าเขาอยากถ่ายรูปเช็คอินพะนะพี่น้อง โอ้ย ก็เลยงง <laughs> ลูกค้าว่าอยากถ่ายรูปเช็คอิน เตยก็เลย เอาไว้ไสดีเนาะ เอาไว้ไสดีเนาะพะนะพี่น้อง อะค่ะ ก็เลยเอาไปไว้ทางหน้านั่นก่อนพี่น้องจ๋า เอาไว้ทางหน้าก่อน มานั่งคิดว่า เอ๊ะ สิเอาไว้ไสซั่นเด้ เอาสอบถามพี่น้อง ให้เตยเอาไว้ไสดีจ้าพี่น้องจ๋า เอาไว้ตรงหน้าร้านนี่หรือว่าไว้ตรงทางเข้า หม่องต้นกล้วย พี่น้อง <laughs> หรือว่าลูกค้าต้องการที่หม่องจุดเช็คอิน จัดมุมสวยๆให้หนูแหน่เด้อพะนะ จัดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> คือบ่ได้เก่งเรื่องจัดเนาะ แต่ว่ากะสิพยายามเนาะพี่น้อง กะสิพยายามเฮ็ดตามลูกค้าที่เพิ่นแบบเข้ามาร้านนะจ๊ะ ให้มันได้มองเห็นง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ให้พี่น้องเบิ่งมุมกว้างๆนำค่ะ เพราะว่าสถานที่เฮาที่สามารถจัดร้านกาแฟจัดหยังได้กะสิแถวนี้แหละค่ะพี่น้อง ข้างหน้านี่แหละเนาะ เตยว่าเนาะ ส่วนด้านข้างทางต้นไม้พี่มอดนี่ก็จัดได้คือกันจ้ะ แต่ว่าค่อยๆจัดไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆจัดไป ทั้งแถวต้นไม้นี่ก็ได้ ส่วนมุมที่สิได้จัดให้เป็นหม่องเช็คอินละ ตัดสินใจก่อนพี่น้อง ว่าเฮาสิจัดในรูปแบบใดเนาะ เพราะว่าเตยก็บ่เก่งเนาะจ้ะ ก็สิพยายามศึกษาหาเบิ่งในช่องต่างๆที่เขาจัดสวนให้มันดูเข้ากับลักษณะของร้านเนาะค่ะพี่น้อง ร้านเตยมันจะเป็นร้านไม้เก่า ร้านทรงโบราณจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิได้หาว่าเฮ็ดแบบใดมันค่อยสิเข้ากับทางร้านเฮาเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งท้องฟ้าสีงามงามพี่น้อง <laughs> เอ๊ะ เฮาสิเอาไว้ไสดีเนาะ ป้ายนี่เนาะพี่น้อง ท่านใดมีความคิดเห็นจั่งใด มีความคิดสร้างสรรค์จั่งใด แนะนำเข้ามาได้เด้อจ้า ในช่องอันต้าวลูกตาลนะจ้า ในคลิปนี้ละ คอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้า เพราะว่าเตยบ่ได้เก่งเรื่องการนั่น จัดสถานที่จัดหยังเนาะ <laughs> ก็สิค่อยๆเฮ็ดไป อันใดพอเอามาเสริมได้ก็สิเอามาเสริมละจ้า ก็สิให้มันเป็นที่ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะพี่น้อง หลายๆคนเข้ามาว่า พี่เตยจัดจุดอันถ่ายรูปให้แหน่เด้อ พะนะ พี่น้อง <laughs> ตั้งโจทย์ให้เตยคักแน่เอ้ย ซั่นดอก เอ้า หาหม่องถ่ายรูปก็สิได้หาให้ตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิหาจัดหม่องให้ตั๊ว เฮ็ดจั่งใด คันเอาไว้ทางหน้าพุ้นมันก็มองเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ทางหน้านั่นก็ได้ ไว้ทางหน้ามองเข้ามามันก็สิเห็นเนาะพี่น้องจ๋า คำว่าวิ่งว่าว ไฟตัวนี้เตยก็ซ่อมเองเด้อจ้านี่ ซ่อมเอาเองที่พี่มอดเอามาให้ละ แล้วพี่มอดว่ามันขาดมันพังแล้ว มันใช้บ่ได้ เตยก็เอามาซ่อม มาต่อเองจ้ะ เจ้าจะอยู่ตรงไหนดี คำว่าวิ่งว่าวเนี่ย ฮึ <laughs> เจ้าจะอยู่ตรงไหนดีเนาะ กำลังว่าสิตกก่อไฟพร้อมแล้วเนี่ยพี่น้อง เอ้า ท่านใดมีความคิดเห็นจั่งใด มีความคิดสร้างสรรค์จั่งใด คอมเมนต์มาพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามา เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เตยได้จัดได้ปรับเปลี่ยนมุม เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องต้าวลูกตาลนำแน่เด้อจ้า <laughs> คอมเมนต์เข้ามาจ้า คอมเมนต์เข้ามา ความคิดสร้างสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันจ้า เฮาควรจัดควรปรับควรเปลี่ยนหม่องใด เอาไปไว้หม่องใด คอมเมนต์มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณจ้า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้า